สวัสดีชาวลัคนาราศีมิถุนทุกทุกท่านนะครับ คลิปนี้ครูพีพยากรณ์ใช่แล้วก็จะมาพยากรณ์ดวงชะตาประจำเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ให้กับชาวลัคนาราศีมิถุนได้รับชมรับฟังกันอีกเช่นเคยนะครับ ในเดือนตุลาคมนี้นะดาวประจำตัวของชาวลัคนาราศีมิถุนเองก็คือดาวพระพุธนะครับ ดาวพระพุธเรียกว่าอยู่ใน ช่วงต้นเดือนยังคงอยู่ที่ราศีสิงห์นะครับเรียกว่าได้ตำแหน่งมหาจักรและราชาโชค แต่พอวันที่สามตุลาคมดาวประจำตัวมีการ ยกย้ายนะครับเข้าสู่ราศีกันนะครับ เรียกว่าอยู่ในเรือนพันธุของลัคนานะครับ ได้ตำแหน่งเกษตร และอุดนะครับ ตรงนี้เนี่ยได้ตำแหน่งที่เรียกว่าดีเลยนะ อยู่ในเรือนพันธุของลัคนาด้วยนะครับ ทำให้ชาวลัคนาราศีมิถุนเองเนี่ย มีเรื่องราวที่จะต้องเกี่ยวข้องกับเรื่องของญาติพี่น้อง เรื่องของหลักทรัพย์ต่างๆที่เรียกว่ามีความมั่นคงดี มีเกียรติ มีหน้ามีตา มีโอกาสที่จะได้ทรัพย์สินชิ้นใหญ่ๆนะ และมั่นคงด้วยกับชาวลัคนาราศีมิถุนเองในช่วงระยะวันหลังจากวันที่สามตุลาคมเป็นต้นไปนะครับ ดาวพระพุธเองอยู่ร่วมกับดาวพระอาทิตย์นะ แล้วก็อยู่ร่วมกับดาวพระศุกร์ด้วย ดาวพระอาทิตย์เองก็เป็นดาวเจ้าเรือนของ สหัชชะ ก็คือเรื่องของสังคมเพื่อนฝูงต่างๆนะมีโอกาสที่จะเรียกว่ามีชื่อเสียงมีหน้ามีตาเกิดขึ้นในวงสังคมได้ในช่วงระยะนี้ของชาวลัคนาราศีมิถุนเอง และดาวประจำตัวอยู่ร่วมกับดาวพระศุกร์นะครับ ดาวพระศุกร์เองก็เป็นดาวเจ้าเรือนวินาศนะ แล้วก็เป็นดาวเจ้าเรือน ปุตตะด้วยส่วนหนึ่งนะครับ ก็คือเรื่องของบุตรหลานบริวารต่างๆนะครับ ตรงเนี้ยทำให้ชาวลัคนาราศีมิถุนเองเนี่ยมีอาจจะมีเรื่องราวดีๆนะ มีความไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของบุตรหลานเพิ่มเติมมากขึ้นแบบไม่ทันจะคาดคิดด้วยซ้ำนะครับในช่วงนี้ หรือมีโอกาสที่จะได้มีการนะเดินทางไกลอย่างปุ๊บปั๊บกระทันหัน แต่ไปแบบมีความสุขนะครับในอันนี้ของชาวลัคนาราศีมิถุน ถือว่าอยู่ในจังหวัดที่ดีของชีวิตนะครับ ตรงนี้เรื่องราวการเงินของชาวลัคนาราศีมิถุนเองเนี่ยตัวแทนการเงินก็คงจะต้องดูที่ดาวพระศุกร์นะครับ ดาวพระศุกร์เองเรียกว่าอาจจะอยู่ในตำแหน่งที่ยังไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ ติดนิดอยู่ในราศีกัน นะครับ เรียกว่าอยู่ใน เรือนพันธุ นะครับของลัคนา การเงินตรงนี้เนี่ยพอติดนิดเนี่ยอาจจะได้เงินมาแบบไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วย ไม่ได้เป็นไปตามที่ตัวเองคิดสักเท่าไหร่นะครับ อย่าเพิ่งคาดหวังเรื่องราวของ การเงินนะครับ จนมากเกินไปนะครับ ในส่วนตัวดาวตัวนะเรียกว่าได้ตำแหน่งที่ดีแล้วนะครับ มั่นคงเด่นชัดแน่นอน มีชื่อเสียงแน่นอนนะ แต่เรื่องของรายได้เนี่ยอาจจะต้อง ค่อยๆเป็นค่อยๆไปในระยะนี้นะ พอหลังจากวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมเนี่ย นะครับ เรียกว่าตัวแทนการเงินเนี่ยยกย้ายนะเข้าสู่ราศีตุลนะครับเรียกว่าอาจจะอยู่ในเรือนปุตตะของลัคนา นะครับและตำแหน่งเป็นเกษตรด้วยนะครับ ตรงนี้ไม่เสียแล้วนะครับมีโอกาสที่ชาวลัคนาราศีมิถุนเองเนี่ยจะเรียกว่าจะมีรายได้นะเกิดขึ้นได้นะครับรายได้ได้มาจากในหลายๆสิ่งในหลายๆทางหรือได้มาจากงานโปรเจกต์ใหม่ๆนะครับที่ทำเงิน เรียกว่าให้อย่างชัดเจนมั่นคงยาวนานอย่างแน่นอนในช่วงระยะนี้นะครับเรียกว่าส่งผลที่ดีนะเงินที่ได้มาจากธุรกรรมประเภท หลักทรัพย์ต่างๆส่วนหนึ่งนะเงินที่ได้มาจากการติดต่อสื่อสารเจรจาเงินที่ได้มาจากการทำเอกสารสัญญาข้อตกลงนะครับหลังจากวันที่ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสาม ตุลาคมไปแล้วตรงนี้การเงินถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมีความชัดเจนมากนะส่วนเรื่องหน้าที่การงานของชาวลัคนาราศีมิถุนเองเนี่ยตัวแทนเรื่องของงานต่างๆคือดาวพระพฤหัสนะครับดาวพฤหัสได้ตำแหน่งเป็นเกษตรนะในเรื่องของตัวเองแต่ในช่วงระยะนี้ดาวพระพฤหัสเนี่ยพักองศาอยู่เรียกว่ายังคงเดินถอยหลังอยู่นะครับในระยะนี้เนี่ยการงานก็เรียกว่าอาจจะมีการชะลอตัวไปบ้างนะครับทำงานอาจจะไม่ได้เป็นไปตามที่ตัวเองคาดหมายไว้สักเท่าไหร่แต่ด้วยความที่ดาวประจำตัวของตัวเองเนี่ยเรียกว่าตำแหน่งที่ดีมั่นคงโดดเด่นและนะครับยังไงงานก็ยังคงมีงานที่มีความต่อเนื่องอยู่สามารถที่จะดำเนินกิจการการงานเรื่องราวต่างๆเนี่ยนะครับไปในทางที่เรียกว่า ดีขึ้นได้นะครับของชาวลัคนาราศีมิถุนเองนะครับ ตรงนี้ ส่วนเรื่องราวความรักของชาวลัคนาราศีมิถุนเนี่ยตัวแทนความรักก็คือดาวพระพฤหัสนะครับดาวพระพฤหัสก็เรียกว่าพักองศาอยู่ใน เรือน หน้าที่การงานนะครับคนที่มีครอบครัวอยู่แล้วเนี่ยเรียกว่าเรื่องราวความรักเนี่ยก็จะมีอะไรที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของ หน้าที่ภาระความรับผิดชอบที่อาจจะเรียกว่าอาจจะเหน็ดเหนื่อยหน่อยนะยังไม่ค่อยมีความลงตัวสักเท่าไหร่ช่วงนี้ การอยู่กันเป็นครอบครัวอาจจะมีเรื่องราวที่เรียกว่าอาจจะมีการเบื่อหน่ายกันบ้างส่วนหนึ่งนะมีอะไรที่ไม่ค่อยมีความชัดเจนส่วนหนึ่งนะครับแต่สามารถที่ยังคงอยู่ด้วยกันได้นะอยู่ในในเรื่องราวความรักที่เรียกว่าดีในระดับหนึ่งนะครับยิ่งดาวประจำตัวเนี่ยเรียกว่ายกย้ายเข้าสู่ราศีกันเล็งดาวรักคู่ครองด้วยก็เรียกว่าอยู่ที่ว่าที่ดีอยู่ส่วนคน โสดนะครับเรียกว่ามีโอกาสที่จะได้พบเจอคนรักนะในที่ที่ทำงานหรือมีคนรักที่เรียกว่าอาจจะมาเกี่ยวข้องกับเรื่องของหน้าที่การงานของชาวลัคนาราศี เมถุนเองนะครับแต่นะการพัฒนาความรักช่วงนี้เนี่ยอาจจะต้องเรียกว่า ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะ เรียกว่า มี ความ ล่าช้าเกิดขึ้นหรือมีเรื่องราวที่ต้องเรียกว่าอาจจะต้องคิดไต่ตองศึกษากันให้ดีๆนิดหนึ่งในระยะนี้แต่ว่าความรักถือว่ายังมีเกณฑ์ที่เรียกว่าจะพัฒนาไปทางที่ดีขึ้นได้สำหรับชาว ลัคนาราศีมิถุนนะครับตรงนี้ ตรงนี้เป็นคำพยากรณ์กว้างๆโดยรวมนะครับประจำเดือนตุลาคมนะครับถ้าชอบคำพยากรณ์ของครูพีก็กดไลค์นะกดแชร์เป็นกำลังใจให้กับครูพีด้วยนะครับตรงนี้ ขอบคุณนะครับที่ยังติดตามรับชมกันมาอีกเช่นเคยสวัสดีครับ